วิชอกูเกิดมาตัวเดียวเหงามาก
แล้วกูเชิญฝูงแบบ
โอเค โอ้ my god กูเกิดมาพร้อมกับม้าม้ามันไล่กู กูเป็นหมาเดียวดายที่ว่ายน้ำอยู่
หมาบ้านฟิ
<laughs>
ลหมาไทย
เฮ้ยช่วยด้วยม้าไล่เตะ
ซัสเคลเวอร์
เจ็บอะ เจ็บอ่ะ
วิ่งหนีไป
กูจะวิ่งทันม้าเหรอกูเป็นแค่หมา เฮ้ยกูวิ่งทันว่ะม้าแม่งดุร้ายอะกูเจ็บมากตอนนี้
มึงรับกลุ่มกูยัง
แล้วกูทำไงให้เลือดกูกลับมาดีๆกูหาอะไรกินได้บ้างเนี่ยเฮ้ยกูมีหมูป่าเป็นฝูงเลยอะแต่กูไม่สามารถล่าได้แน่ๆกูนอนใต้ต้นไม้ของกูดีกว่าโดดเดี่ยวเดียวดายเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> เป็นหมาก็โดนม้าไล่ตีต้องมานั่งจ่องอยู่ใต้ต้นไม้ เจอฝูงหมูป่าก็ล่าไม่ได้อะกลัว ทำไมเวลา ร้องตามันปรือขนาดนี้วะน้องง่วงปะเนี่ย
มันหาวเหรอ
เหมือนหาวใช่ใช่
เอามีหมาตื่นมาอีก
โอ้ยเรามีแก๊งว่ะเรามีแก๊งวิ่งมาหอบลิ้นแลบมาเลยดูดิ <laughs> เหนื่อยเหรอ
<laughs> แต่ว่าสแตมหมด
<laughs> เหนื่อยว่ะเหนื่อยว่ะนายเหนื่อยเหรอ <laughs> นายเหนื่อยอ่ะ <laughs> ดูลิ้นดิหอบแหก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 อะ ไปออกล่ากันเถอะเพื่อนเฮ้ยนั่นไงหมาเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยแม่งอยู่ตัวเดียวเอ้ยวิ่งทันปะเนี่ย
ดักดักดัก ว่าทันกดเอ็กดิ
มึงดูมันวิ่งกด X เอาไปเฮ้ยมันข้ามน้ำไปแล้วนะไหวหรอ หมาสู้สู้สู้ เราเป็นหมาเราจะกินม้าจริงๆหรอเฮ้ยมันหยุดแล้วเว้ยมันหยุดแล้วเว้ย
มันหยุดมันหยุด
มันพักรีสแตมแน่ๆเลยนายหยุดนะนายมาเป็นอาหารฉันเดี๋ยวนี้ฉันหิวเหนื่อยวะ
เฮ้ยมีหมานอนมีหมา
เอาเลย เดี๋ยวกดอะไรวะกดกัดเฉยๆเหรอไม่ได้อะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยม้านี่ตายปะอ๋อม้าฟรีนี่มันกินม้าฟรีก็ได้
เราไม่ต้องล่าแล้วดิ
ได้ไม่ต้องล่าแม่งกินอันเนี้ยเป็นไรตายอะตกเขาตายหรือว่าสะดุดก้อนหินน่ะโอเค ของฟรีก็มีวิ่งให้เหนื่อยทำไม